ชุดหนึ่งสองโตบ่
จ้า ชุดละ มันพอกระเทือนแหม
ร้านปูเสื่อครับ นึ่งดุก นึ่งดุกครับ เกือบบ่เปิด เกือบบ่ได้เปิดดิ เปิดพ้อพอดีเลย
ป้าบ่ทันลวกผัก
เท่าไหร่ครับป้าชุดนี้
60 ค่ะ
โอ้ บ่แพงครับ 60 บาท แล้วก็แจ่ว
แจ่วด้วย
ผัก เฮ้ย หิวข้าวครับ ตอนแรกว่าสิไปซื้อก้อยร้านป้าปูเสื่อ ซอยกรุงเทพนนท์ 18 นะครับ ร้านลาวกับข้าวแซ่บ เพราะว่าตอนนั้นลาวจัดร้านกันได้แล้วนะครับ บ่มีเนื้อ ผมก็เลยเปิดไปเห็นปลาดุก นึ่งปลาดุกพอดีครับ เนี่ย ชุดนี้ 60 บาทนะครับ บ่แพงนะ ตัวละ 30 มีเห็ดนึ่ง มีหยังนะครับ ผมก็เลยแบบจัดเลย แล้วก็มีแจ่วนี่ แจ่วปลาแดก นี่ก็แซ่บปานหยังล่ะนี่ หิวข้าวครับ ตอนแรกว่าสิไปซื้อก้อยขม มันก็แซ่บปานหยังแล้ว จ้ำกับแจ่ว แจ่วปลาแดก นี่ครับแจ่ว มา ซิมเบิ่ง ปลาดุกไซส์งามๆ เลยครับนี่ นึ่งใส่ผักอีตู่บ่ นี่ครับ กับแจ่ว สุดยอด ร้านนี้กับข้าวแซ่บดีป้า กรุงเทพนนท์ซอย 18 ครับ หน้าปากซอยเลยครับ ร้านลาบปูเสื่อป้าปากแดง ใครผ่านเนี่ยไปลองเบิ่งครับ